ทานให้อร่อยนะ
อ่าพี่ๆแฟนคลับป้อนน้องได้เลยนะคะ
ทานเลยนะครับ
สามารถทานได้ทุกคนนะคะ
ทำไมหนูกินอย่างนี้ลูกทำไมหนูเอา
เด็กๆคะเด็กๆคะทานข้าวแบบ
น้องเลย
แล้วก็มีอาหารพิเศษอีกรายการหนึ่งนะที่ผู้ใหญ่ใจดีนำมามอบให้กับเด็กๆของเรา มีไก่ เค เอฟ ซี ด้วย เด็กคะวันนี้มีไก่ เค เอฟ ซี ด้วยนะเดี๋ยวทานข้าวเดี๋ยวมีไก่ด้วย ต้องขอขอบคุณนะคะผู้ใหญ่ใจดีที่นำไก่มาให้กับน้องๆนะคะ ก่อนที่เราจะไปด้านหน้านะคะเดี๋ยวเชิญพี่รอนแจกไก่ เค เอฟ ซี ให้กับน้องๆก่อนนะคะจะได้ถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะ ไก่นี้นะคะได้รับเกียรติจากผู้ใหญ่ใจดีคุณชุลีพรนะคะด้านนู้นนะคะต้องขอขอบพระคุณแทนเด็กๆด้วยนะคะที่นำไก่ เค เอฟ ซี มาให้กับน้องๆได้อร่อยนะคะปกติแล้วน้องๆก็อาจจะไม่ได้มีโอกาสที่จะไปนั่งกิน เค เอฟ ซี ที่ร้านนะคะเนื่องจากราคาค่อนข้างสูงนะคะ อ่าน้องๆจะชอบน้องๆที่นี่นะคะเวลาทานไก่ เค เอฟ ซี ระวังน้องทวงหาซอสนะคะ
ไหมครับชอบทานไก่ เค เอฟ ซี ไหม
อ่า
ไก่ เค เอฟ ซี นะ
อาจจะมีไก่กับฮอทดอกนะคะที่น้องๆเขาได้รับประทานจากผู้ใหญ่ใจดีนะคะ อ่าเดี๋ยวพี่รอนมอบไก่ให้น้องเลย
เอาแบ่งไหม แบ่งไหมครับผม
เด็กๆทานเยอะๆนะลูก วันนี้เด็กเราจะมีนอนกลางวันกันด้วยนะคะ
ชิ้นใหญ่มากเลย
องุ่นนะองุ่นหนูไม่ต้องแงะเม็ดนะลูกมันไม่มีเม็ดนะคะ เป็นองุ่นไร้เม็ดนะคะลูกไม่ต้องแงะนะคะ
แบ่งกันไหมผมว่าให้แบ่งกันได้นะ
แฟนคลับนะคะใครที่อยากจะเข้ามาป้อนน้องๆ เชิญได้นะคะ ดูว่าน้องเขาทานข้าวหรือเปล่า ถ้าเขาทานเก่งดีแล้วก็ไม่ต้องป้อนนะคะ ให้เขาช่วยเหลือตัวเองนะคะ แต่ถ้าใครที่ยังเขินยังอายยังไม่กล้าตักอาหารเข้าปากนะคะ เชิญพี่ๆแฟนคลับนะคะ เข้ามาป้อนอาหารน้องๆได้นะคะ
ไก่ปะครับ ด้วยอ่ะ อ่า ขอบคุณครับ
เชิญคุณมะปรางด้วยนะคะ
อ่าอ่ามาเลยมาเลย คนนี้ไวๆเลย คนนี้ไวๆ
น้องโมชี้เลย
นะครับ เดี๋ยวนึงนะเอาหนูด้วยหนูด้วย
น้องก็รักษาสิทธิ์นะคะหนูด้วย หนูด้วยค่ะ
คนไหนคะคนไหนคนไหนเอา
พี่รอนอย่าลืมไก่หนูค่ะ
จ้าระวังนะร้อน
ตัวน้อยๆก็ทานไก่กันนะคะ
หน้าแล้วหน้าหน้าไก่
ค่ะ อ่าได้ไก่กันทุกคนเลย อาหารหลักของเราคือข้าวนะลูก ทานข้าวเยอะๆนะคะ ไก่ก็ทานด้วยทานพร้อมๆกันเลย แกงจืดนะลูกจะได้คล่องคอ คล่องคอนะคะ ทั้ง องุ่นนะลูกนะไม่ต้องแงะเม็ดนะลูกมันไม่มีเม็ดนะคะ ทานได้เลยนะคะ อันนี้เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เวลาจะนำอาหารมาให้เด็กรับประทานนะคะ ก็คือองุ่นก็ไม่มีเม็ดก็ดีนะคะ เด็กจะได้ไม่ต้องเอานิ้วไปแงะนะคะ แล้วก็ถ้าทำก๋วยเตี๋ยวมาให้ ก็อยากให้ตัดเส้นกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะให้เด็กทาน หมูก็อยากจะให้เป็นหมูสับนะคะ เล็กๆนะคะ น้องจะได้ไม่ต้องเคี้ยวยากนะคะ แล้วก็ควรจะมีผักมาให้เด็กทานด้วยนะคะ ผู้ใหญ่หลายท่านอาจจะคิดว่าอาหารเด็กไม่ต้องใส่ผัก ไม่จริงไม่จริงนะคะ อาหารเด็กก็ต้องมีผักค่ะ เด็กที่นี่ต้องทานอาหารครบห้าหมู่ค่ะ และอย่างเพียงพอนะคะ เด็กที่นี่ของเราจะทานอาหารวันหนึ่งอาหารหลักสามมื้อ อาหารว่างสองมื้อนะคะ ถ้าท่านใดสนใจที่จะ บริจาคเป็นค่าอาหารกลางวันเด็กหรือว่าเลี้ยงอาหารทั้งวันนะคะ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ต่อวันสามมื้อแล้วก็สองมื้ออาหารว่างนะคะ ค่ะ ขอบพระคุณพี่รอนนะคะ โอ้ เด็กๆทานเลยลูกให้สมกับที่เต้นเหนื่อยนะคะ ให้สมกับที่เอาแป้งไปปะหน้าพี่รอนนะคะ อ่า
เปียกนะ
Happy
ตอนนี้ทุกคนอยู่รอบนอกกันหมดนะครับ <laughs> ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ ผมต้องขอบคุณนะครับทุกๆคนที่ที่มาร่วมงานอ่า ฉลองวันเกิดในวันนี้นะครับ มาร่วมทำบุญด้วยกันก็ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนครับผมตลอดเวลาที่ผ่านมาที่คอย เป็นกำลังใจให้และคอยดูแลให้กับผมนะครับ ยังไงก็ เอาก่อนแล้วกันนะมันดับแล้ว เป่าไม่ดีป่ะเป่าเลย ครับก็ ยังไงก็อยากจะขอบคุณทุกคนนะครับ ผมแล้วก็ขอบคุณมะปรางด้วยวันนี้ที่มา แล้วก็จริงๆแล้วยังมีเพื่อนๆนะ อีกหลายคนนะที่ยังมาไม่ถึงใช่ไหมครับ ยังมีกัน <laughs> สงสัยยังไม่ตื่น <laughs> ยังไงก็วันนี้ก็ดีใจครับผมที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญด้วยกันก็ผมขอให้ผลบุญครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้ทุกคนเนี่ย มีความสุขนะครับคิดอะไรขอให้สมปรารถนานะครับ ยังไงก็มีความสุขมากๆแล้วกันยังไงเดี๋ยว หลังจากอันนี้ครับหลังจากเลี้ยงอาหารน้องๆแล้วเนี่ยก็มีเลี้ยงอาหารพวกเรากันเองด้วย <laughs> ยังไงก็ใครใครสะดวกก็เดี๋ยวตามไปทานอาหารด้วยกันนะครับ เดี๋ยวตอนนี้ก็ เดี๋ยวดูแลน้องๆกันก่อนแล้วกันแล้วเดี๋ยวของพวกเราค่อยไปสนุกกันทีหลังนะครับ ยังไงขอบคุณทุกคนมากครับผม ขอบคุณครับ ครับ เอาเหรอ
ปิดพัดลมปิดพัดลม
แล้วก็ขอขอบคุณนะครับผมมูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็ดีใจครับผมที่ได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญกับน้องๆ
ไม่เปิดเสื้อ
นะครับ ยังไงก็
เสื้อน้องมะปรางแล้ว
ผมว่าบางครั้งงานงานพวกนี้มันใช้ตรงนี้ด้วยเนาะใช้หัวใจด้วยมันไม่ใช่แค่เรื่องงานอย่างเดียวยังไงก็
เปิดเสื้อ
อยากให้มีความสุขงานที่ตัวเองรัก แล้วก็ดูแลน้องๆอย่างนี้ต่อไปแล้วกันนะครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ครับขอบคุณครับ
เช็ดก่อนเช็ดกันเดี๋ยวเลอะเดี๋ยวเลอะ เดี๋ยวจะเลอะมือไม่ใช่อะไรเดี๋ยวจะเลอะไปกันใหญ่ไปข้างหลังดิ